สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีกันย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนธันวาคม ปี 2563 นี้นะคะเรามาเช็คกันก่อนเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าดวงของเราในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง เราจะได้ปรับตัวได้ทัน นะคะ เรามาเริ่มที่งานเลยดีกว่านะคะ การงานของคุณในช่วงนี้ดีมากเลยค่ะ ใครกินเงินเดือนกินรายวันทำไปได้เรื่อยๆ ยาวๆเลยค่ะนะคะ ใครที่มีกิจการส่วนตัวเป็นของตัวเอง นะ คือคุณได้ตรงนี้มาเยอะแล้วนะ ไปได้ดีไปได้สวยค่ะทำต่อๆกันมาเลยค่ะ จากพ่อสู่ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะได้มาเยอะแล้วนะ ตรงนี้นะคะโอเคมากเลยเป็น คือใช้กลยุทธ์ใช้กุศโลบายต่างๆนะคะ คุณทำงานเก่งมากด้วย ก็เลยอยู่รอดมาได้เนี่ยค่ะนะ พลิกแพลงไปตามสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย นะเพราะนั้นกิจการที่ทำต่อๆกันมาก็เลยรอดมาได้นะคะ ได้มาเยอะแล้วนะคะ ตรงเนี้ย นะ จนครอบครัวคนมีพร้อมทุกอย่างแล้วอะนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานกินเงินเดือนกินรายวันข้าราชการแล้วก็ไปกันยาวๆเลยค่ะนะมันต้องเป็นกังวลละหน้าไพ่ขนาดนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ งานสบายค่ะ นะไม่ได้หนักหนาไม่ได้มีแรงกดดันอะไรเลย นะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ องค์รวมทั้งหมด ดูดีหมดเลยค่ะ นะคะ โอเคหมดเลยนะคะเนี่ย แต่ระวังอุบัติเหตุกระทันหันด้วย นะ อาจจะเป็นช่วงระหว่างการเดินทางไปทำงานนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ นะคะเป็นการเดินทางเป็นการทำงานนะคะ นะ ก็ตามหน้าไพ่นี้ก็ ต้องระมัดระวังหน่อยแต่ไพ่ใหญ่ขึ้นอย่างนี้ก็ ไม่น่าจะมีปัญหามาก นะคะไม่น่าจะมีปัญหามากคือคุณเป็นคนเฉลียวฉลาดไง นะ คือเดี๋ยวคุณก็เข้าใจคุณก็รู้เองอะปรับนิดนึง ปรับตัวปรับนิดเดียวเองนะคะเรื่องไปทำงานนะปรับนิดเดียวเองนะ ไม่ยากหรอก ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดก่อนนะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่แล้วนะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ น่า คือเอาตัวเองออกนอกบ้านด้วยนะอย่ามัวทำแต่งานนะคะ นะ คือบางคนทำแต่งานนะคะ งานบางทีงานมันอยู่ที่บ้านก็มีไง นะเห็นไหมคะเห็นสีเสาเนี่ยสีเสาอย่างเงี้ยค่ะมีรูปบ้านรูปปราสาทเนี่ยความเป็นปึกแผ่นตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม คุณทำงานที่บ้านด้วย ออกนอกบ้านด้วยค่ะนะ พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา นะคะ นะ ไม่ต้อง ไปเกรงนะคะทำตัวปกติมันมามันก็มาของมันเองแต่ตามหน้าไพ่นี้มันมาแล้ว นะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นค่ะตามหน้าไพ่นี้เป็นครอบครัวที่เป็นปึกแผ่น อบอุ่นน่ารัก นะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะดีหมดเลยคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็ยังรักกันดีอยู่ แต่สิ่งที่ต้องมาระมัดระวังสำหรับคนที่มีคู่แล้วคือการใช้คำพูดต่างๆนะ ระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะอย่า พูดตรงเกินไปมันก็ไม่ดีอ่ะ ใช้คำเลี่ยงเอาก็ได้นะ อีกอย่างหนึ่งคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง นะคะเราต้องมีความเป็นมืออาชีพนะคะการใช้คำพูดคำจาอะไรอ่ะ นะแต่ใช้อารมณ์ใช้คำพูดที่มันทิ่มแทงใจลูกค้าอันนี้จบนะจบควรจะน้ำน้ำถ่อมตน นะคะพูดจาอ่อนโยนนะคะเป็นมิตร ดูแล take care ลูกค้าอันนี้จะดีมากนะต้องขอเตือนไว้ก่อนเพราะคือมันตามหน้าไพ่ต้องพูดไว้ก่อนนะคะพูดไว้ก่อนพูดจาตรงเกินไปไม่ดี นะ คือ มันดีหมดเลยค่ะเดือนกันยายนนี้นะคะ นะ The Star ขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ นะ อยู่กับบ้านก็ได้เงินอ่ะอยู่กับที่ก็ได้เงินอ่ะหอพักบ้านเช่าอะไรก็ได้เงินหมดเลยอ่ะ นะ มันโอเคหมดเนี่ยค่ะรีสอร์ท นวดสปามันใช่หมดเลยอะค่ะ นะ เพราะนั้นมันมาดีแล้วแล้วก็ ต้องจัดทรงให้มันคงอยู่ได้ นะคะปรับได้ปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนตามกลยุทธ์นะใช้กลยุทธ์ หาวิธีการ ซิกแซก นะคะ น่า เราไปปรับใช้ดูได้นะคะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ